เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมกับรถกระบะนะครับบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะใครที่กำลังตามหารถกระบะตอนเดียวพร้อมใช้งานนะครับเอาไปสร้างรายได้ไปสร้างอาชีพเสริมต่อนะครับห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะในส่วนของคลิปนี้นะครับผมมีของแถมพิเศษให้ด้วยนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับเป็นรุ่น สองจุดแปด J Plus นะครับผมตัวรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก เกียร์แมนนวลนะครับอ่าบอดี้ตัวรถนะครับเดิมสวยนะฮะเป็นสีเทาเดิมจากโรงงานนะครับใครที่กำลังตามหารถกระบะตอนเดียวสภาพสวยๆเทียบกับป้ายแดงเลยนะฮะคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับคันนี้เสนอราคาโปรโมชั่นอยู่เพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะครับผมอ่ะเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้าคันนี้นะครับจะมาในโฉมของตัว Revo นะครับกระจังหน้าจะเป็นแบบคาโครเมียมแบบนี้นะครับผมไฟหน้าเดิมสวยจากโรงงานนะครับใสๆนะครับอ่ะในส่วนของกันชงกันชนนะครับเดิมนะฮะไม่มีร่องรอยนะครับถือว่าสวยกริบทีเดียวนะครับ อ่ะและเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับว่าด้านข้างตัวรถนี่จะเป็นยังไงนะครับไปกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของด้านข้างตัวรถกันนะครับด้านข้างตัวรถนะครับเดิมสวยนะครับสีเรียบเนียนเสมอนะฮะอ่าถือว่าได้สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับบางๆคันนี้นะฮะ ในส่วนของหน้าจับประตูจะเป็นสีโครเมียมนะครับอ่าเดิมให้จากโรงงานนะครับในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวครอบโครเมียมตัดกับสีดำนะครับแล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวมาให้ด้วยในตัวนะครับผมอ่าตรงขอบประตูนะฮะนี่ได้เป็นกันศาสตร์เดิมจากโรงงานนะครับตรงรุ่นเลยคันนี้ถือว่าสวยๆนะครับ ในส่วนของด้านท้ายกระบะนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่คันนี้จะมีคอกมาให้นะฮะหรือว่าท่านใดที่ต้องการ คอกนะครับผมที่สูงกว่านี้นะครับหรือว่าต้องการเป็นตีตู้เลยตรงนี้ เราจัดการให้นะครับผมอ่าถือว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ช่องทางจาก YouTube เท่านั้นด้วยนะครับผม อ่าใครที่สนใจอยู่อย่ารอช้านะครับเพราะว่ารถสวยๆแบบนี้นะครับผมราคาดีๆแบบนี้นะครับถือว่าหายากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันบ้างครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับจะสวยยังไงนะฮะไปกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันนะครับในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะครับเดิมสวยนะครับอ่าคันนี้มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับตรงฝาปิดกระบะตรงนี้นะครับผมมีสัญลักษณ์ Hilux Revo นะครับอ่าเดิมสวยนะฮะคันนี้ นะครับที่สำคัญคันนี้มีไฟตัวตัดหมอกหลังมาให้ด้วยนะครับเดิมจากโรงงานนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์กันนะครับ อ่ะในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะครับเดิมสวยนะฮะอาจจะมีริ้วรอยของการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่สภาพโดยรวมถือว่าโอเคสวยเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ฮะในส่วนของด้านท้ายนะครับ อ่ากระบะเดิมนะครับผมร่องรอยเม็ดอาร์คต่างๆเดิมอยู่ครบหมดนะครับคันนี้ถือว่าได้สภาพสวยๆเลยนะใครที่รับไปนะครับผมเอาไปใช้ต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นสร้างอาชีพก็ดีบรรทุกของก็ดีนะครับถือว่าคันนี้คุ้มมากๆจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในคันนี้กันบ้างดีกว่าว่าจะสวยสดสู้ข้างนอกได้เปล่าครับไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันนะครับภายในตัวรถคันนี้จะตกแต่งเป็นแบบสีดำนะครับผมสวยเดิมสนิทนะไม่มีร่องรอยของเล็บสัตว์นะครับหรือว่ารอยขีดข่วนต่างๆนะครับถือว่าสวยเดิมมากนะครับคันนี้ ที่สำคัญคันนี้เป็นออปชั่นระบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระจกบานเลื่อนนะครับคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับผมกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับจะเป็นแบบออโต้ให้ด้วยถือว่าอำนวยความสะดวกมากนะครับผมคันนี้นะในส่วนของพวงมาลัยคันนี้เดิมจากโรงงานสวยนะครับไม่มีร่องรอยของการถลอกนะครับคันนี้ถือว่า สวยๆเลยนะและในส่วนของ แอร์แบ็กก็มีมาให้กันคู่หน้าเลยนะครับคันนี้นะเครื่องเล่นนะครับผมจะเป็นเครื่องเล่นเดิมจากโรงงานนะครับ ถือว่า ออปชั่นมาดีมากนะครับคันนี้ อ่าสามารถต่อบลูทูธได้นะครับ เอฟ เอ็ม ได้ ซี ดี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับใส่ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับอ่าในส่วนของ แอร์นะฮะ แอร์ถือว่าเย็นนะครับผมแต่ว่าก่อนรับรถทางเราจะตรวจสภาพให้ทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะครับระบบไฟระบบแอร์ระบบต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับตัวรถเราจัดการ ดูแลให้นะครับผมอ่าในส่วนของระบบเกียร์นะครับผม เป็นเกียร์ manual นะครับแบบห้า speed นะฮะมีโหมดการขับขี่จะเป็น Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับผม แล้วก็ในส่วนของที่เก็บของนะฮะก็มีมาให้เยอะพอสมควรนะครับอ่าโดยปกติแล้วรถตอนเดียวจะไม่ค่อยมีที่เก็บของเยอะนะครับจะเน้นใช้งานอย่างเดียวแต่ว่าคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่าในส่วนของเบาะนะครับผมก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ทรงจะเป็นแบบว่ากึ่ง bucket seat หน่อยๆนะครับผมถือว่าเอ่อวิ่งได้ความเร็วหรือว่าเข้าโค้งแรงก็คือไม่หลุดแน่นอนนะครับ ถือว่าโอเคเลย อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับไปกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันนะครับผมคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมขนาด สองจุดแปด ลิตรนะครับอ่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับของทาง Toyota เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าทั้งแรงประหยัดน้ำมันนะครับแล้วใช้ดีมากๆอึดถึกทนด้วยนะครับผมอ่าในส่วนของห้องเครื่องนะครับเดิมๆสวยนะฮะไม่มีร่องรอยของการเยิ้มของน้ำมันนะครับอ่าพวกสีตรงสีแต้มจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับคันนี้ถือว่าสวยๆเลยนะฮะอ่าในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะครับแผ่น เพจนะครับผมเดิมจากโรงงานนะครับ สวยนะฮะหมุดเพจเดิมจากโรงงานนะครับผมในส่วนของคานหน้านะครับคานหน้าเดิมสวยนะครับ พวกรอยดอทรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับอ่าสัญลักษณ์ตัว R ตัว L นะครับอยู่ครบนะฮะถือว่าสวยๆเลยคันนี้นะครับผมในส่วนของแก้มข้างนะฮะอ่ะแก้มข้างเดิมนะครับ พวกรอยดอทนะฮะรอยเม็ดอาร์คต่างๆ ก็คืออยู่ครบหมดนะไม่มีร่องรอยของการชนหรือว่าร่องรอยของการทำสีมานะครับผม ฝากระโปรงนะครับคันนี้เดิมสวยนะครับ จากโรงงานเลยนะพวกตรงสติกเกอร์นะครับอยู่ครบหมดนะฮะพวกสลักโตโยต้า ก็ยังอยู่ครบนะครับผมแผ่นกันความร้อนนี่เดิมสวยเลยครับ เหมือนออกป้ายแดงเลยคันนี้นะฮะถือว่าใครได้ไปใช้ต่อนะครับ คุ้มมากๆจริงๆ คันนี้ นะฮะ แล้วเป็นไงกันบ้างครับผมกับเจ้า Toyota Hilux Revo รุ่น สองจุดแปด J Plus คันนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่าคันนี้นะฮะเดิมๆสวยๆนะครับผมใครที่กำลังตามหารถกระบะนะครับใช้งานนะครับเน้นบรรทุกเน้นสร้างรายได้เพิ่มนะครับผมคันนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมคันนี้เสนอราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะครับผมและในส่วนของของแถมนะคันนี้ก็ของแถมพิเศษเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะฮะ ตู้นะครับตู้ใหม่ป้ายแดงเลย หรือว่าจะเป็นตัวคอกนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นขนาดสูงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับลองคุยกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อสอบถาม